สวัสดีค่ะพี่น้องขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาถึงบ้านแล้วนะคะ วันนี้วันที่5เนาะ Donderdag Kom terug from work วันนี้ทำอะไรให้ฝรั่งกิน
เย่ <coughs> เย่
สุกี้
อืม yeah.
ยากี้นะคะ พันท้ายนรสิงห์
Ah, Suki. <laughs>
นี่เลยเอาง่ายๆมาม่าลืมปูอัด เดี๋ยวมุสลับดูนะ
Okay.
<laughs> อันนี้คลุกซอสนิดนึงเดี๋ยวมาใส่ที่มาม่ารีบไม่ได้ใส่กุ้งนะอเลนา
Kein Gummi mehr.
อายามา เห็นไหมเวลาจะกินขึ้นมานะอันนั้นอันนี้นะ ดูนวัดคือมัก
เย่
<laughs>
อิ่ม <laughs>
เอาร้อนๆเลยพี่น้องคะ เริ่มต้นก่อนเนาะ อย่างนี้เลย แซ่บๆวันนี้โชว์เป็นกระทะเลยนะคะ
ครับ
ครั้งแรกที่ยกกระทะมาโชว์ลูกชายบอกเอาไหม วันนี้อยู่กินในกระทะเลยเหรอมาม่าเขาว่างั้นป๊าป๊าไอ้ลูกชายบอก
โอ้ร้อน <laughs> Warm.
ร้อนๆยกขึ้นอย่างนี้ มุโซ มาครับพี่น้องคะ เอาแบบแซ่บๆร้อนๆเร่งๆจานด่วน จริงๆเนาะทุกครั้งจะมีกุ้งด้วยวันนี้มีหมูที่จะหั่นแล้วแบ่งไว้นะคะ ลูกชิ้นไก่ที่เอาออกไว้เมื่อวานเนาะ เอาง่ายๆก่อน ทีแรกว่าจะแบ่งคนละชามยกกระทะเลย <laughs> โอเค
Mhm.
ป๊าป๊าก็อร่อยตลอดอ่ะ
โอเค
บดปะเต้กันโอเค แซ่บ
แซ่บอ่ะอร่อย
<laughs> แซ่บอ่ะ
ร้อนร้อนร้อน
วันนี้ฝนตกเนาะหนาวๆหน่อยนี่แหละได้น้ำซุปแบบนี้ ลูกชายกินกับลูกสาวพี่สาวมาแล้วนะคะวันนี้พี่สาวไปรับที่โรงเรียนเนาะ เดี๋ยวยายจ๋าอิ่มยายจ๋าก็จะ ทำอาหารฝรั่งให้ปู่นะ หรือจะให้กินขนมปังดีวันนี้เดี๋ยวดูกันอีกที <laughs> ถามสามีว่ากินไหม ซุปแบบนี้ชอบนะฮะ แกงเส้นร้อน ลูกชิ้นทำเอง เดี๋ยววันไหนทำก๋วยเตี๋ยวกิน จะทำลูกชิ้นหมู Good
No.
หรอเอาแต่ละก็มามากเหรอ เหมือนจะทำน้อยๆนะไม่ใช่น้อยนะกระทะนี้ลึกมาก <laughs> ทีแรกหยิบเส้นใส่แค่กำน้อยๆกลัวไม่พอ เวลาทำเขาเรียกว่ายายจ๋าทำน้อยไม่เป็น มีกระทะไฟฟ้าแบบบ้านเราเหมือนกันนะคะเนาะ วันไหนชวนลูกสาวมานั่ง กินสุกี้หม้อร้อนเดือด แต่ว่า สุกี้นี่ยังเด็กๆจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
Suki, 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 suki.
เขาชอบกินไอ้ปิ้งย่างมากกว่า เหนื่อยๆงานมาซดฮ้อนๆมีแหงพี่น้องจ๋าเราต้องโดดเข้าครัวก่อน ทำให้ตัวเองนึกได้ก็ อย่างเดียวกินด้วยกันอย่างนี้ก็จบถ้าสมมติว่าไม่มีปู่ เราก็จบเลยด้วยกันนะคะแต่ว่าเราก็ยังมีปู่ก็ต้องไปต่อที่ปู่ต่อ ยังไม่ได้เจอหน้าเลยวันนี้ ขอลูกสะใภ้กินก่อนนะ เราจะขึ้นไปดูข้างบน เป็นยังไงบ้าง วันนี้ไปบอกว่าจะไปกับคาเฟ่ ไม่รู้แอบเมานอกอยู่ข้างบนหรือเปล่า <coughs> จะเชื่อได้ไหมสัญญาลูกสะใภ้ไว้นะคะ จับปะปะ
Mm.
ปะปะช้า <coughs> ไม่ทันหมามานะ หมามาเอ็ดอะไรอบอ่ะ เอ็ดมา
Maar niet te veel eten.
ป๊าป๊ารู้ว่าหมามาทำเยอะเอาแต่ป๊าป๊าเซ่แก แต่เวมากอะ <laughs> สามีจะบ่นว่า ทำเยอะตลอดแต่ไม่เหลือนะคะ สดใหญ่เลยมีแหง ผักน้อย เราใส่กระหล่ำลงไปเนาะมีกระหล่ำ ดีดเข้าตา ยังเหลือนะคะพี่น้องค่ะ แซ่บ วันนี้ก็คือตัดของลูกชายไปเนาะอิ่มมาจากบ้านพี่สาวแล้วแต่ว่า ปู่ไปตลาดนัดอยู่วันนี้ซื้อไก่มาไว้ให้หลานเนี่ย ถ้าหิวก็ไม่ยาก มีข้าวอุ่นไก่ เรียบร้อย ว้าวมีแหง
Mm.
<laughs> มีแหงป๊าป๊ามีแหง Warum is good กันเพชร มา
Ja, dat is een beetje.
บอแล้วก็ เหลือนิดเดียว ซอสโอ๊ะ มาซอสซาน ฝรั่งก็กินเผ็ดได้นะคะซอสยี่ห้อเนี้ยครอบครัวยายจ๋าจะกินตลอดเนาะพันท้ายนรสิงห์เขาจะออกเผ็ดหน่อยอร่อยดี สำหรับสุกี้ลูกสาวด้วย เนี่ยลูกสาวบอกมาม่าทำสุกี้ไม่รอ รอไม่ไหว เอาแบบง่ายๆน้ำ ต้มผัก ซีอิ๊วขาวรสดี กระเทียมเจียวแค่นั้นเลยนะคะพี่น้องคะ น้ำตาลตัดนิดนึง จานด่วนในต่างแดน แซ่บแซ่บฝรั่งชอบ แซ่บแซ่บฝรั่งแซ่บ ป๊าป๊าแซ่บ
Ja. Mm. Is goed met de soepiesaus. Is goed met die soepiesaus.
เขาชอบอะไรเป็นน้ำๆนะคะ ผัดมาม่าผัดขี้เมาก็ชอบกินอยู่ สปาเกตตี้ผัดขี้เมา แต่บนแห้งคำว่าผัดเนาะวันนี้ได้ซุปเอ้ย เรื่องติกินยกให้ฝรั่งเลยพี่น้องเอ้ย ติแต่กินหมด ไอเดียไม่ต้องห่วง ใส่นั้นซีใส่นี้เพิ่มซีที่รักอันนี้เพิ่มอันนั้นเพิ่มนะจะอร่อยนะมีไอเดียให้เมียตลอด คุณนุกปะ เอ็ดมาอบ
Pak maar.
คุณนุก <laughs> เมียกินเยอะกว่าผัวน่ะ กินให้หมดแต่กินไม่หมดไม่ทำให้กินนะอบเอตันนี่อบอิมากตันเมีย
Oké.
โอเคมุจิมากอะ โอเค <laughs> มันบอกอะไรโอเค ไม่ต้องทำใช่ไหมสบายเลยอย่างเงี้ย กลับมาบ้านก็รีบๆเนาะ พรุ่งนี้ก็ทำงานอีกวันก็ได้หยุดวันเสาร์ นะฮะวันเสาร์ แล้วก็ทำวันอาทิตย์ยาวจนถึงวัน อังคารนะฮะ พูดถึงงานถ้ากลับปกติมา5วันมันก็ได้หยุดอาทิตย์ละ2วันนอกจากมีวัน หยุดนะคะแต่เลิกก็คือวันที่1พฤษภานะคะ วันอังคารพุธที่ผ่านมาเนี่ยทำไมยายจ๋าได้อยู่บ้าน2วันเพราะว่า วันอังคารเป็นวัน เขาชดเชยของวันอาทิตย์ที่ยายจ๋าทำงาน ก็มาให้หยุดวันอังคาร แซ่บ แค่นี้ก็อิ่มแล้วพี่น้องจ๋า ไม่ยุ่งไม่ยาก สบายสบายสไตล์ยายจ๋า ฝรั่งบ้านนี้ถ้ายากเดี๋ยวต้องทำกินเอง แซ่บ มักอีก ยาวจริงจัง
Nee.
นาดิน สามีไม่เคยดื่มน้ำเปล่านะ ดื่มน้ำนาดินตลอด บ้านเราก็เหมือนเหยาะน้ำแดงอะเนาะ แต่มัน
Lekker.
ก็สดชื่นดีนะคะไม่หวานมากเนาะหอมหอม ออกเปรี้ยวๆนิดๆอิ่ม หมดอะไรโอปะปะ
Oh, in.
อินนะ เนี่ยหน่อยเดียวเอง
Beetje voor jou.
เนี่ยอีกันนี่แม่ อุ๊บ sorry ไม่ต้องไปกินซอสกินตอน
Geen saus is.
มุดเคนซอส เอามาอิ่ม สุดยอดนะคะพี่น้องคะ บ้านจะขาดไม่ได้ ดูนี่เพิ่งเปิดใหม่นะกินทีนี้ครึ่งขวดเลย <laughs> สองผัวเมียลูกสาวมานี่เกือบหมดนะครั้งเดียวอ่ะ <laughs> เพราะเราใส่ซอสเยอะ นะ Kijk één keer. Half al. Eén fles precies twee keer op. <laughs> ป๊าป๊าชอบอันนี้ไม่เผ็ดมากแต่ก็ออกรสเผ็ดนะคะบางรส บางยี่ห้อเขาจะออกหวานอย่าง เดียวเนาะ
Is lekker, hè?
หยาป๊าป๊าชอบรสนี้ มาม่าก็โอเค นุ่มๆ Nog een beetje is op. ฮะ Moet geen saus ไหนสิเบเจอ
Mm.
ให้ฝรั่งกินให้หมดน้ำซอสไม่ต้องกิน Zie klein beetje Helemaal op.
Allee.
ป๊าป๊ากินไม่หมดมาม่าไม่ทำให้กินนะ
Zeg poei poei.
โอ้ยป๊าป๊าน้อยปุยปุย ป๊าป๊ากินเยอะมาตลอดป๊าป๊าไม่เคยปุยปุย ฮะ
Wat betekent poei poei?
ปุ้มปุ้ยป๊าป๊าเรียกปุยปุย
Pompoen.
อ้วน
Pompoen, dik.
ดิกมีแต่มาม่านี่แหละอ้วนนะ
Vet. Flaks mama. Ah nee.
ตังเกลือ
<laughs>
Nee.
Ah, jij
อ้วนเหมือนม้าเลย
zegt dat altijd, Maxime?
Niet waar, hij liegt.
ตังเกลือติเมียอ้วนพี่น้องจ๋า
Maar hij liegt. Hij liegt. Ik zeg dat nooit tegen jou.
คักหลายให้เขากินซ้ำเนาะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับพี่น้องขา
Oh, sorry.
เหลืออยู่นิดนึงให้ฝรั่งกินคน
Je hebt dat zelf gezegd.
เดียว
Maar tegen jou, hij liegt.
ติเมียอ้วนเด้อกินหลายกลัวอ้วนเหมือนเมียพะนะ
Waar?
เฮ้ย
Ah, jij zegt dat ook altijd.
น้ำหนัก
Niet waar.
ตังเกลือมา เนี่ย
Ik zeg dat niet, Maxime zegt dat.
เอาละเท
Nee. Ja, dat is mama.
ไม่ต้องมาฮ้อนนี้เลยโกรธแล้ว
Nee.
อย่า
Papa liegt. Ik heb dat niet gedaan.
Jij zegt mama liet nooit poei poei.
มามานิดน้อยปุยปุย
Nee, chill.
โอเคค่ะพี่น้องขาคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะให้ฝรั่งซ้ำคนเดียวเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะบ้านนี้ก็พาฝรั่งกินอาหารไทยเนาะเขาชอบเนาะมีเมนูตลอดคอยเติมคอยเสริมให้เมียตลอดเนาะดูแลง่ายๆแบบไทยๆนะในครัวต่างแดนจ้าสวัสดีค่ะดาดาป้าป้า
I'm chilling.
มาม่ามาม่ามากเล็กอะ แซ่บ โอ้ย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  <laughs>